ชุดที่สี่ การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ จากพืชผักและผลไม้ ด้วยวิธีการคั้นแยกกาก การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ จากพืชผักและผลไม้ ด้วยวิธีการคั้นแยกกากจากผลไม้ น้ำฝรั่ง น้ำฝรั่ง ส่วนผสม หนึ่ง ฝรั่ง ห้าร้อยกรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง เจ็ดสิบกรัม สาม เกลือ สามกรัม วิธีทำ หนึ่ง หั่นฝรั่งคว้านเมล็ดออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอใส่เครื่องแยกกากได้ สอง นำน้ำฝรั่งที่ได้ ผสมกับน้ำเชื่อม และเกลือ คนให้เข้ากัน ใช้ดื่มสดๆได้เลย ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงสี่เท่า มีวิตามินเอ เหล็ก ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ส่งผลดีต่อระบบผิวหนังและเนื้อเยื่อ น้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้น ส่วนผสม หนึ่ง ส้มเขียวหวาน หนึ่งกิโลกรัม สอง เกลือ สามกรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างส้มให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง สอง ผ่าส้มขวางลูก คั้นเอาแต่น้ำ ตักเมล็ดส้มออก ใส่เกลือลงไป คนจนเกลือละลาย ดื่มได้ทันที หรือนำเข้าตู้เย็น พอเย็นแล้วจึงดื่มก็ได้ ไม่ควรเก็บไว้นาน เพราะจะเสียคุณค่าทางอาหาร ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน เอ วิตามินซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม ป้องกันอาการเป็นหวัด แก้ไอ แก้เจ็บคอ น้ำแคนตาลูป น้ำแคนตาลูป ส่วนผสม หนึ่ง แคนตาลูป หนึ่งร้อยกรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม สาม เกลือ สองกรัม สี่ น้ำแข็งทุบ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างแคนตาลูปให้สะอาด ปอกเปลือกเอาเมล็ดออก ฝานไส้ทิ้ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำแคนตาลูปที่เตรียมไว้ ใส่เครื่องสกัดแยกกาก ได้น้ำแคนตาลูป ใส่น้ำเชื่อมและเกลือลงไป คนจนเกลือละลาย เทใส่แก้ว ดื่มได้ทันทีประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส น้ำสับปะรด น้ำสับปะรด ส่วนผสม หนึ่ง สับปะรด ห้าร้อยกรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง สิบห้ากรัม สาม เกลือ สองกรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างสับปะรดให้สะอาด ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นๆ สอง นำสับปะรดใส่เครื่องสกัดแยกกาก ได้น้ำสับปะรด ใส่น้ำเชื่อมและเกลือลงไป คนให้เข้ากันจนละลาย สาม เทใส่แก้ว หรือนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ดื่ม หรือจะใส่น้ำแข็งก้อนก็ได้ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสมาก ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน สับปะรดมีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการแน่นท้อง ลดอาการอักเสบบวม ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอ และช่วยขับเสมหะน้ำเสาวรส น้ำเสาวรส ส่วนผสม หนึ่ง เสาวรส หนึ่งร้อยกรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง สามสิบกรัม สาม เกลือ สองกรัม สี่ น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบกรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างผลเสาวรสให้สะอาด ผ่าตักเอาแต่เนื้อในเมล็ด ส่วนที่เป็นน้ำสีส้มออกจากผล คั้นกรองเอาแต่น้ำด้วยผ้าขาวบาง สอง ตวงน้ำใส่หม้อ ตั้งไฟพอเดือด ใส่น้ำเสาวรสที่ได้ ลงไปต้มจนเดือดประมาณ ห้า นาที ปิดไฟ ทิ้งให้เย็น สาม ใส่น้ำเชื่อมและเกลือ คนให้เข้ากันจนเกลือละลาย แช่เย็นไว้ดื่มแก้กระหายน้ำ หรือใส่น้ำแข็งทุบดื่มชื่นใจดี ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ แก้อาการนอนไม่หลับ ลดไขมันในเส้นเลือด และโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ